นี้นะคะดาวก็จะมาจัดโปรนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระเป็นหมอนทองแคระแล้วก็แคระอินโดให้ลูกค้านะคะ วันนี้ก็จะมาจัดโปรนะคะ เป็นไซส์ถุงถุงเบอร์ไซส์เบอร์สิบห้านะคะ อย่างที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยเป็นไซส์ถุงเบอร์สิบห้าไซส์ถุงเบอร์สิบห้าจะโตกว่าเบอร์สิบสี่นะคะ ต้นพันธุ์ทุเรียนนะคะ เราเปลี่ยนไซส์ถุงได้ สองเดือนนะคะอ่าเป็นชุดแรกเลยที่เอามานะคะ ชุดแรกๆเลยที่เอามา ก็เอามาเปลี่ยนเป็นไซส์ถุงเบอร์สิบห้าตอนนี้มีการขยายขยายรากแล้วก็แตกรากในถุงพร้อมปลูกแต่รากยังไม่ขดนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายนะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายอ่าเกี่ยวกับเนื้อทุเรียนแล้วก็การออกลูกของทุเรียนแคระอินโดแล้วก็หมอนทองแคระเป็นสายพันธุ์แคระนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าข้อมูลเราเพิ่งได้แบบละเอียดมานะคะ เราก็จะมาแนะนำลูกค้าอ่าที่มีหลายๆท่านนะคะ สงสัยว่าแคระอินโดมีจริงไหมออกลูกไวจริงไหมปลูกแล้วจะตายไหมออกลูกตั้งแต่ต้นยังเล็กแล้วเขาจะตายไหมทรุดโทรมไหมเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันหลังคลิปนะคะ ตอนนี้ดาวก็จะมาแจ้งเรื่องการลดโปรทุเรียนก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังคลิปเนี่ยเราจะมาอธิบายให้ทราบกันนะคะอ่าวันนี้เราก็จัดโปรเป็นไซส์ถุงเบอร์สิบห้านะคะ ต้นพันธุ์ ตรงนี้นะคะที่ดาวให้ดูอยู่เนี่ยเป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะอันนี้เป็นแคระอินโดเลยนี่ด้านหน้าที่ต้นของเขาเตี้ยๆนะคะ เตี้ยๆเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะคะ สองเดือนนะคะย่างเข้าสู่เดือนที่สองตอนนี้ก็อ่าหนึ่งเดือนกับสามอาทิตย์อาทิตย์สุดท้ายก็คืออาทิตย์ที่ได้สองเดือนพอดีนะคะดาวก็อ่ามาดูต้นพันธุ์นะคะ เราจะไว้กลางแดดนะคะ เป็นแคระอินโดไว้กลางแดดแบบนี้นะคะ แล้วก็หมอนทองแคระก็อยู่กลางแดดแบบนี้ หมอนทองแคระไซส์เขาจะโตกว่านิดนึง แคระอินโดจะเตี้ยกว่านะคะลำต้นสวยลำต้นสมบูรณ์พร้อมปลูก แข็งแรงพร้อมปลูกลูกค้าดูลักษณะทรงพุ่มลำต้นนะคะถุงเบอร์สิบห้าวันนี้ก็จะมาจัดโปรชุดนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ชุดนี้อ่าราคาปกติถุงเบอร์สิบห้าแคระอินโดแล้วก็หมอนทองแคระเนี่ยนะคะอ่าไซส์ตามที่เห็นเลยลูกค้าดูไซส์นะคะ ต้นพันธุ์ก็เท่านี้เป็นชุดนี้ที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยตรงหน้าตรงนี้เลยนะคะ ต้นละ ราคาปกติห้าร้อยบาท วันนี้เราลดชุดโปรสี่ร้อยบาท แล้วก็สองต้นรวมส่งหนึ่งชุด รวมส่งหนึ่งชุดสองต้นนะคะแคระอินโดสองต้นรวมส่ง หนึ่งพัน บาทนะคะต้นละสี่ร้อยบาท ถุงเบอร์สิบห้ารวมส่ง หนึ่งพัน บาท ค่าส่งกล่องละสองร้อยห้าสิบบาท แต่เราลดโปรทั้งค่าต้นพันธุ์แล้วก็ค่าส่ง ค่าส่งคิดแค่กล่องละสองร้อยบาท ค่าต้นพันธุ์ต้นละสี่ร้อยบาทนะคะ วันนี้เราก็มีโปรลด โปรลดแล้วก็ ลดค่าต้นพันธุ์แล้วก็ลดค่าส่งให้ลูกค้าด้วยนะคะอ่าวันนี้ก็จะลดกันห้าวันอีกเหมือนเดิมนะคะ ทั้งทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระนะคะเนี่ยต้นละ สี่ร้อย บาท สองต้นรวมส่ง หนึ่งพัน บาท แคระอินโดต้นละ ห้าร้อย บาท สี่ร้อย บาท สองต้นรวมส่ง หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งกล่อง สองต้น หนึ่งพัน บาท ชุดละ หนึ่งพัน บาทก็คือ สองต้นนะคะ ลูกค้าจะสั่งอ่า หมอนทองแคระสองต้น หนึ่งพัน บาท หรือว่าแคระอินโดสองต้น หนึ่งพัน บาท หนึ่งชุด สองต้นก็ได้นะคะ แต่ลูกค้าจะไม่สลับนะคะ ไม่สลับต้นก็คืออ่าแบบว่าแคระอินโดหนึ่งหมอนทองหนึ่งหมอนทองแคระหนึ่งแบบเนี้ยแคระอินโดหนึ่งต้นหมอนทองแคระแคระหนึ่งต้นแบบเนี้ยไม่ได้นะคะ เราจะขายเป็นชุดสายพันธุ์ละหนึ่งชุดสองต้น รวมส่ง หนึ่งพัน บาท ถุงเบอร์สิบห้านะคะ ก็ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อ ถ้าลูกค้าอยากได้สองสายพันธุ์ ลูกค้าก็ต้องสั่งสองชุดนะคะ ก็จะมีหมอนทองแคระหนึ่งชุด แล้วก็แคระอินโดหนึ่งชุดเนี่ย เป็นสองชุดที่เราส่งให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นหมอนทองแคระหนึ่งชุด หนึ่งพัน บาท แคระอินโดหนึ่งชุดสองต้น หนึ่งพัน บาท สายพันธุ์ละหนึ่งสายพันธุ์ละสองต้น หนึ่งพัน บาท รวมส่งนะคะ เราก็จะจัดโปรแบบนี้ ถ้าลูกค้าต้องการสองสายพันธุ์ก็สั่งสองชุดอย่างละหนึ่งชุดแบบนี้นะคะ เราจะไม่คละนะคะ เพราะว่าการจัดส่งมันจะสับสนนะคะ แล้วมีการจัดส่งแบบผิดพลาดเราก็ต้องเคลมอีกนะคะ เพราะฉะนั้นที่ไม่คละก็คือป้องกันการจัดส่งมันจะผิดพลาด เพราะเราจัดส่งออเดอร์เยอะมากในแต่ละวันนะคะอ่าทีนี้ถ้ามาคละกันอีกมันก็จะไม่เป็นชุดโปรลดอีกนะคะ เราก็จะขายแบบว่าอ่าสองต้นหนึ่งชุด หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการก็เข้าไปแจ้งได้เลย รับแคระอินโดหนึ่งชุด อ่าสองต้นจบนะคะ เราก็จะส่งรายละเอียดให้นะคะ หรือว่ารับเป็นหมอนทองแคระหนึ่งชุดสองต้นก็คือจบเลยนะคะ อันนี้อันนี้คือการที่เรามาจัดโปรนะคะอ่า ลูกค้าเข้าใจนะคะ ไม่มีใครสับสนนะ ก็คือหนึ่งชุดสองต้น หนึ่งพัน บาทรวมส่งถุงเบอร์สิบห้านะคะ ลูกค้าจะได้ต้นพันธุ์ที่เป็นถุงใหญ่ ลำต้นโต ลำต้นอ้วน ทรงพุ่มกว้างด้วยนะคะ ต้นพันธุ์เรามีการเปลี่ยนจากไซส์ถุงเบอร์สิบขยายรากมาเป็นถุงเบอร์สิบห้านะคะ ต้นพันธุ์เปลี่ยนถุงเบอร์สิบห้าแล้วมันจะมีการแตกยอดดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายตรงนี้แล้วก็อธิบายอ่าว่าต้นพันธุ์เนี่ยเขาอ่าออกลูกไวอะไรยังไง เดี๋ยวดาวจะแนะนำในคลิปให้รู้ทั้งหมดเลยนะคะอ่าเดี๋ยวดาวแจ้งให้ทราบอีกนะคะหนึ่งชุด หนึ่งพัน บาทรวมส่งโอนเงินก่อนรับออเดอร์ เราไม่มีบริการเก็บปลายทางเหมือนตลอดมาแปดปีนะคะ ขายออนไลน์แปดปีทางร้านเกษตรยุคใหม่เราไม่มีเก็บปลายทางนะคะทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นก็คือไม่เก็บปลายทางใครจะขายเก็บปลายทางก็ขายไปนะคะ เราไม่ขายเก็บปลายทางนะคะของเรา เพราะว่าการจะส่งของเรามันเยอะมากในแต่ละวันนะคะ เก็บปลายทางไม่มีเวลาเช็คยอด เพราะเราต้องส่งต้นไม้ทุกวันด้วย ในแต่ละวันต้องส่งทุกวันเลย อย่างที่อื่นเขาเก็บปลายทางได้เขาไม่ได้ส่งทุกวันนะคะ เขามีการจัดส่งอาทิตย์ละสองครั้งแบบนี้รอเก็บเช็คยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยจัดส่งใหม่อีกถ้าเราส่งแบบนั้น จะส่งจะไม่ทันเลยนะคะ รอไป สาม วันส่งครั้งหนึ่งแบบเนี้ยมันเยอะมากรถอ่าทางบริษัทขนส่งเขาก็ไม่สามารถมารับของเราให้ได้หมดในในครั้งนั้นนะคะ มันก็จะมีการน็อกรอบทีเนี้ยอ่าน็อกรอบแล้วลูกค้าก็จะต้องรอต้นไม้นานด้วยนะคะ มันก็จะทำให้วุ่นวายในระบบด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการจัดส่งของเราไม่เก็บปลายทางแต่เราส่งของทุกวันลูกค้ารอรับได้เลย สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะสองวันรับของ ถ้าของใครสามวันแล้วยังไม่ได้รับก็ inbox มาทางไลน์ได้เลย เราจะตามของให้ทุกท่านนะคะ ต้นไม้จะได้ไม่เสียหาย การจะส่งแบบไม่เก็บปลายทางไม่ต้องเข้าศูนย์คัดแยกต้นไม้ก็จะถึงลูกค้าแบบรวดเร็วด้วยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะอ่าชุดละ หนึ่งพัน บาท สอง ต้น มีแคระอินโดกับหมอนทองแคระลูกค้าเข้าไปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลย ลูกค้าดูลักษณะต้นพันธุ์ไปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าไปทางไลน์ขอต้นขอภาพทางไลน์แล้วน้องแอดมินไม่ได้ถ่ายส่งให้เพราะเขาต้องรับออเดอร์ลูกค้าจำนวนมากในแต่ละรอบนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยต้องรับลูกค้าจำนวนมากนะคะที่เพราะฉะนั้นลูกค้าที่เข้าไปขอภาพทางไลน์น้องเขาจะเม็บไว้ก่อนเดี๋ยวอ่ารับออเดอร์ที่มาแบบเขาสั่งพร้อมสั่งเลยดีกว่าก่อนนะคะเพราะว่าลูกค้าเขาดูภาพมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราไปมัวไปหาภาพแล้วไล่ส่งอยู่มันจะทำให้ลูกค้าท่านอื่นน่ะช้าที่ต้องรอนานเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาก็จะมาวีนน้องแอดมินเขาอีกว่าเออทักไลน์ไปตั้งนานแล้วทำไมยังไม่อ่านแบบเนี้ยเพราะมัวแต่หาภาพส่งภาพอะไรกันอยู่แบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดดาวขอให้ลูกค้าควังไปในคลิปเรียบร้อยเข้าไปทางไลน์ก็สั่งซื้อได้เลยนะคะเพราะว่าหน้าไลน์น้องเขาจะไม่ได้คุยกับลูกค้าแบบยาวๆแบบนั้นนะคะเขาต้องรับออเดอร์ถ้าน้องเขาตอบช้าแบบเนี้ยก็จะมีลูกค้าโทรเข้ามาอีกบอกว่าเอ้ยทำไมไม่อ่านไลน์ส่งไลน์ไปตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงที่แล้วเลยอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นดาวก็แจ้งลูกค้าเหมือนเดิมให้ดูภาพต้นไม้จากทาง ทางคลิปไปให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะมันจะรวดเร็วกับลูกค้าแล้วก็อ่าน้องแอดมินเขาที่รับออเดอร์ด้วยลูกค้าก็จะได้อ่าสั่งซื้อแบบรวดเร็วทางร้านของเราก็จะได้จัดส่งของให้แบบรวดเร็วนะคะ อ่าอันนี้ก็แจ้งให้ลูกค้าเพื่อทราบนะคะวันนี้ดาวก็จะมาอธิบายเรื่องทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดตระกูลแคระต่างๆให้ทราบกันนะคะอย่างที่อ่าลูกค้าที่สั่งซื้อถุงเบอร์สิบไปนะคะตอนนี้อ่าเมื่อสองเดือนที่แล้วทางร้านก็เอามาเลือกต้นที่มันแบบสมบูรณ์สวยที่สุดเป็นต้นหัวหัวเลยมาเปลี่ยนเป็นไซส์ถุงเบอร์สิบ เบอร์สิบห้าดูนะคะโคนต้นลำต้นนะคะทรงพุ่มเขาจะสวยมากแล้วก็เตี้ยแบบนี้ดูนะคะอันนี้แค่ต้นเดียวนะต้นเดียวนะคะมีแค่ต้นเดียวนะคะต้นเดียวเขาจะมีพุ่มกว้างมากแคระอินโด แล้วก็หมอนทองแคระก็เหมือนกันนะคะ หมอนทองแคระไซส์เขาจะสูงกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวดาวจะขยับให้ค่ะ นี่ดูนะคะ ไซส์เขาจะสูงกว่าแคระอินโดนิดนึงนะคะ แต่หมอนแคระอินโดเขาจะเตี้ยกว่า แต่พุ่มเขาจะออกข้างนะคะ ทุเรียนทุกสายพันธุ์ที่เป็นของอินโดนีเซียนะคะ เขาจะเป็นพุ่มเตี้ยทั้งหมดเลยนะคะ อย่างวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อชุดนี้ ต้นพันธุ์ได้มีการเปลี่ยนถุงขยายรากเรียบร้อยนะคะ ดูลำต้นลำต้นโตนะคะพุ่มกว้างสวย มีการแตกยอดที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ เราเลี้ยงแดดนะคะ เลี้ยงแดดไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ต้นพันธุ์ทุเรียนที่เราเปลี่ยนไซส์ถุง แล้วลักษณะที่เด่นที่สุดนะคะ ทุเรียนของตระกูลแคระของประเทศอินโดนีเซีย เลี้ยงแดดแล้วต้นไม้จะแตกยอดดีมากนะคะ ลูกค้าดูนะคะ เห็นไหมคะ แตกมาเป็นพวงเลยสวยมากนะคะ ทรงพุ่มลำต้น คือทุกต้นเนี่ยนะคะ อยู่กลางแดดพอเปลี่ยนถุงเอาออกมาอยู่กลางแดดปุ๊บเนี่ยนะคะ ดูนะคะ ยอดจะแตกเต็มต้นแบบนี้เลยนะคะ เขาจะชอบแดดมากกว่าที่อยู่ใต้สเลนชุดที่ดาวให้คนงานวางไว้ใต้สเลนเขาไม่แตกยอดเลยนะคะ เขาจะนิ่งมาก แต่ชุดที่อยู่ด้านนอกเนี่ยนะคะ แตกยอดดีมากสวยมากนะคะ ดูนะคะเนี่ยเขาแตกยอดทุกต้นลูกค้าดูนะคะกำลังแทงหางดาบ ทุกต้นเลยนะคะ แต่ด้านในสเลนยังไม่แตกยอดนะคะ อันนี้อยู่นอกสเลนจะแตกยอดดีมากเลยนะคะเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกับทุเรียนบ้านเรา ทุเรียนบ้านเราถ้าอยู่ในสเลนจะแตกยอดก่อนเลยนะคะ ถ้าอยู่ด้านนอกใบจะเหลืองและไม่แตกยอดด้วยดูนะคะ อันนี้อยู่ด้านนอกสเลนใบของเขาจะเขียวเข้มแล้วก็แตกยอดทุกต้น แตกยอดเป็นพวงทุกต้นเลยนะคะ อันนี้คือข้อดีของทุเรียนอ่าของประเทศอินโดนีเซียนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายนะคะ เรื่องผลผลิตสักนิดนึงนะคะอ่าอย่างหลายๆท่านก็ยังอยากจะรู้กันอยู่นะคะ หลายๆท่านก็ อ่า เริ่มทยอยปลูกแคระอินโดแล้วหมอนทองแคระแล้วบางหลายๆท่านก็ยังไม่กล้าที่จะปลูกนะคะ เพราะยังไม่ทราบรายละเอียดของต้นไม้ โทรมาสอบถามทางร้านดาวก็ไม่สามารถที่จะแนะนำให้ลูกค้าได้ก่อนช่วงนั้น เพราะว่าดาวยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะ เราต้องรอทราบรายละเอียดที่ชัดเจนแล้วก็ต้องดูให้มั่นใจก่อนว่าเอออันนี้มันจริงตามนั้นนะ ตามที่เขาบอกมานะ ไม่ใช่ว่าเราไปดูตามเพจ เฟซบุ๊ก ต่างๆ แล้วเอามาพูดเอามาบอกอันอันนั้นไม่ใช่นะคะ มันต้องอ่ามีที่ไปที่มาให้ชัดเจนก่อนนะคะว่ามันจริงไหมอะไรยังไงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อ่า ต้นไม้ทุกต้นที่เราลงไปมันต้องมีรายละเอียดที่จริงใจที่จริงๆถึงจะเอามาลงได้นะคะ ถ้าไม่จริงก็ลงไม่ได้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ หรือมูซังคิงแคระ อ่าแดงอินโดแคระ แล้วก็ หมอนทองแคระนะคะ เป็นทุเรียนเศรษฐกิจของ ประเทศอินโดนีเซียเลยนะคะ เป็นทุเรียนที่มีเนื้อเหนียว เนื้อจะเหลืองฉ่ำมาก เนื้อจะเหลืองเข้มมากนะคะ เม็ดด้านในจะลีบทุกสายพันธุ์เลย ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโด มูซังคิงแคระหรือหมอนทองแคระหรือแดงอินโดแคระนะคะ ของเขาเนื้อจะเหลืองเหลืองมากๆทุกสายพันธุ์นะคะ เนื้อจะเหลืองเหนียวเข้มด้วยนะคะ อ่า เป็นทุเรียนเศรษฐกิจเลยนะคะ เป็นทุเรียนที่ทำเงินให้กับประเทศอินโดเยอะที่สุด แล้วก็เป็น อ่า ผลไม้นะคะ ที่ทำเงินเข้าประเทศอินโดเยอะที่สุดในแต่ละปี เพราะทุเรียนสายพันธุ์นี้ออกลูกให้ปีละสองรอบ สองครั้งนะคะ ต่อหนึ่งปีนะคะ บ้านเราถ้าออกลูกสองครั้งก็คือต้องทำทวายนะคะ ต้องทำทวายแล้วทุเรียนเนี่ยจะต้องหยุดปีหน้าต้องหยุดให้ออกผลผลิตมันจะต้นมันจะโทรมนะคะ แต่ทุเรียนแคระอินโดนะคะ ทุเรียนแคระอินโดของคุณฮามัดนะคะ ของคุณฮามัดที่ อ่า เราไปรับต้นทุเรียนมานะคะ สวนของเขาปลูกทุเรียนแคระอินโดเยอะมาก หมอนแคระมูซังคิงแคระพวกเนี้ยก็คือง่ายๆเป็นทุเรียนของประเทศอินโดนีเซีย แต่ของเขาที่เขาเรียกกันว่าแคระเนี่ยคือต้นเขาจะเตี้ยทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นทุเรียนของประเทศอินโดนีเซียไม่ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ ต้นเขาจะเตี้ยทั้งหมดเลยนะคะ อินโดเนื้อขาวก็มีนะคะ ต้นก็จะเตี้ยด้วยนะคะ ออกลูกไวมากด้วย ผลก็โตด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าผลผลจะเล็กนะคะ ของอินโด ทุกสายพันธุ์ที่เขาเลือกปลูกในประเทศอินโดนีเซียนะคะ ผลจะโตทุกสายพันธุ์ ผลโตเท่ากับทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองบ้านเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นผลผลิตของประเทศอินโดนีเซียเกษตรกรที่ปลูกนะคะ ไม้ทุกชนิด ผลไม้ทุกชนิด ทุเรียน เป็นผลไม้ที่ทำเงินเข้าประเทศอินโดเยอะที่สุดนะคะ อ่า ของคุณฮามัดตอนนี้นะคะ ของเขาแบบสวนทุเรียนแบบเยอะมากนะคะ เขาส่งออกทั่วโลกเลยของแคระอินโดแต่บ้านเรานะคะ บ้านเราแบบเมาส์กันว่าทุเรียนของเรามีเยอะแบบนี้ส่งไปออกนอกเยอะ อ่า ก็เลยไม่ได้สั่งทุเรียนนำเข้าประจากประเทศอินโดเข้ามาทานเข้ามาบริโภคนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้า เป็น อ่า ประเทศอื่นๆเขาจะสั่งทุเรียนของประเทศอินโดของประเทศอินมาเลเซียก่อนนะคะ ประเทศอินโดกับมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียก็เอาทุเรียนนำเข้าจากประเทศอินโดเข้าไปเยอะไม่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์หรือว่าจะเป็นผลผลิตนะคะ เป็นทุเรียน อ่า ที่ส่งทั่วโลก อย่างประเทศ อ่า ต่างๆเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศญี่ปุ่น หรือฝั่งยุโรป หรือฝั่งเอเชียต่างๆนะคะ เขาจะบริโภคทุเรียนของประเทศอินโดเยอะกว่าทุเรียนไทยนะคะ อันนี้คือข้อมูลจากคุณฮามัดนะคะ แล้วก็ข้อมูลจริงๆจากข่าวรอยเตอร์ที่เขาลง ลงเอาไว้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไป search ดูในทวิตได้นะคะ ลูกค้าเข้าไปพิมพ์ว่า อ่า ทุเรียนไทย แล้วก็ อ่า วี เอส นะคะ ทุเรียนอินโด หรือว่าพิมพ์ว่า อ่ ทุเรียนประเทศอินโดนีเซียก็ได้ มันก็จะขึ้นรายละเอียดให้เราอ่านเลยนะคะ ให้เราอ่านเยอะแยะเลยที่ไปที่มา อ่า ทุเรียนเป็นอะไรยังไงนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ เขาจะทนต่อสภาพอากาศ ทนต่อเชื้อโรค ออกลูกให้ปีละสองครั้ง แล้วก็ผลผลิตในการเก็บเกี่ยวนะคะ อายุแค่ เจ็ดสิบวันนะคะ เจ็ดสิบวันก็คือสองเดือนครึ่ง สามารถ ออกลูกโตให้เราเก็บผลได้แล้วนะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบวันเท่านั้นนะคะ อย่างบ้านเราอย่างมากสุดก็คือ เก้าสิบกว่าวันนะคะ อย่างทุเรียนยาวลิ้นจี่เนี่ย เก้าสิบห้าวัน อันนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์เบาสุดแล้ว อย่างพวงมณีเนี่ย เก้าสิบห้าวัน แบบนี้อย่างหมอนทองร้อยกว่าวัน ร้อยห้าวันแบบเนี้ย แต่ทุเรียนแคระอินโด หมอนทองแคระ มูซังคิงแคระของอินโดทุกอย่างนะคะ แค่ เจ็ดสิบวันเท่านั้นให้ผลผลิตแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่การออกดอกนะคะ เจ็ดสิบวันนะคะ ออกดอกแล้ว เจ็ดสิบวันให้ผลผลิตที่เราสามารถเก็บเกี่ยวผลได้แล้วนะคะ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ออกดอกออกผลจนอายุ อ่า การออกดอกของเขา เจ็ดสิบวันให้ผลผลิตทานเก็บทานได้แล้วนะคะ นี่คือข้อดีเลย แล้วปีละสองครั้ง อันนี้ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงออกลูกได้ปีละสองครั้งนะคะ ก็เพราะว่าการออกผลผลิตตั้งแต่แทงดอกออกมาจนถึงเก็บเกี่ยวผลนะคะ ใช้เวลาแค่ เจ็ดสิบวันก็คือ สองเดือนกว่าเท่านั้นเอง มันก็สามารถที่จะเอามีเวลาที่จะฟื้นฟูลำต้นได้ในปีนั้นนะคะ ตั้งหกเดือนนะคะ ตั้งหกเดือน เอ่อ ตั้งเจ็ดเดือนนะคะ เจ็ดเดือนในการฟื้นฟูลำต้น แล้วก็ อ่า แบ่งแยกออกมาเป็น สองเดือนครึ่งออกหนึ่งครั้ง ครึ่งปีออกหนึ่งครั้ง ครึ่งปีออกหนึ่งครั้งแบบเนี้ยมันก็จะให้ผลผลิตได้ เยอะเป็นสองเท่านะคะ เพราะฉะนั้นทุเรียนสายพันธุ์ อ่า อินโดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคระอินโด มูซังคิงแคระ หมอนทองแคระ มันก็เลยให้ผลผลิตเราได้ มากกว่า เยอะกว่า แล้วก็นิยมบริโภคกันมากกว่า เพราะเป็นทุเรียนที่ อ่า มีความร้อนสูง มันก็จะทำให้เนื้อทุเรียนของเราของเขาเนี่ยเหนียวนะคะ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ที่เราเพิ่งรู้มาอีกนะคะ ประเทศไหนที่เป็นประเทศที่มีความร้อนสูง มันจะทำให้เนื้อทุเรียนนะคะ มีความเหนียวแล้วก็มีสีเข้มกว่านะคะ มีความมีรสที่จัดกว่าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อ่า ประเทศไทยบ้านเรานะคะ จังหวัดไหนภาคไหนที่มันมีความร้อนเยอะๆ เนื้อทุเรียนมันจะแตกต่างกัน ถึงแม้ว่าเราปลูกในสายพันธุ์เดียวกันก็ตามนะคะ อันนี้เป็นความรู้ที่เราได้มาจากคุณอามัดประเทศอินโดนีเซียนะคะ ตามมีความรู้ อ่า ทุเรียนสายพันธุ์ อ่า แคระอินโด แล้วก็ อ่ พวกตระกูลแคระของทุเรียนของประเทศอินโดเนี่ยเยอะมากนะคะคลิปนี้คงจะอธิบายกันไม่หมดเดี๋ยวไว้คลิปหลังเดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มให้ฟังกันอีกนะคะเผื่อว่ามีลูกค้าท่านไหนอยากรู้แล้วก็สนใจที่จะทราบรายละเอียดทุเรียนแคระพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าลูกค้าที่สนใจเดี๋ยวเราจะลงคลิปอื่นแล้วอธิบายให้ฟังอีกคลิปนี้มันเลยเวลามาเยอะนะคะลูกค้าอาจจะขี้เกียจดูด้วยนะคะแล้วก็จะมาอธิบายให้ทราบในคลิปหลังแล้วก็มันมืดแล้วด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวอธิบายกันอีกเป็นแม่ค้านะคะต้องไม่หยุดการค้นหาเป็นเกษตรกรก็ต้องไม่หยุดการค้นหาความรู้แล้วก็ข้อมูลของต้นไม้ต่างๆมาเพื่อลูกค้าได้รู้ได้เรียนรู้ได้รับทราบนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องไม่หยุดแสวงหานะคะไม่ว่าสายพันธุ์อะไรเราต้องทราบที่ไปที่มาให้ได้อย่างแรกๆเนี่ยที่เอามาขายแรกๆเราเพิ่งรู้จักเราไม่สามารถจะค้นหาไม่สามารถจะติดต่อไม่สามารถจะติดตามนะคะ ประเทศอินโดนีเซียได้เพราะเรายังไม่รู้แต่ตอนนี้นะคะเราเริ่มที่จะกว้างขึ้นในตลาดทุเรียนโลกนะคะเราอย่าเราอย่าปิดหูปิดตาเฉพาะทุเรียนไทยนะคะสำหรับ เกษตรกรทุกท่านนะคะเดี๋ยวจะมาคอมเมนต์อันนู่นนี่นั่นอีกนะคะดาวแจ้งกันก่อนนะคะทุกๆท่านเลยให้เปิดหูเปิดตานะคะแสวงหาความรู้จากเว็บทุเรียนโลกทุเรียนต่างประเทศด้วยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะอ่าแจ้งกันให้ทราบเลยเราต้องหาความรู้ต่างๆเกี่ยวกับต้นไม้เพื่อที่จะนำเข้ามา อ่านำเข้ามาในประเทศบ้านเราเพื่อที่จะให้อ่าต้นทุเรียนให้ผลผลิตของต้นไม้สายพันธุ์นั้นนะคะพันไม้อันนั้นได้มาขยายบ้านเราให้เป็นที่รู้จักของทั่วโลกเพื่อที่จะนำมาขยายพันธุ์แล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้มันดียิ่งขึ้นไปนะคะของบ้านเรานะคะอ่าสร้างเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นนะคะเกษตรกรก็สามารถที่จะขายสินค้าราคาสูงได้นะคะเราก็จะมีโอกาสที่จะทำราคาของทุเรียนที่ส่งออกนอกได้นะคะได้เยอะเลยนะคะตรงนี้ดาวก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะอย่าเพิ่งคอมเมนต์ปิดหูปิดตาว่าเออมันไม่ใช่อะไรนะคะเข้าไป search ดูก่อนนะคะแล้วค่อยคอมเมนต์นะถ้าจะคอมเมนต์ไม่ดีเข้าไป search ดูก่อนนะคะ ทุกอย่างนะคะการใฝ่หานะคะการใฝ่หาการแสวงหาคือ ผลกำไรที่เราได้รับมันจะทำให้เราเนี่ยมีความรู้เยอะขึ้นไปอีกนะคะเอามาพัฒนาตัวเราเองแล้วก็อ่าสวนของเราด้วยนะคะแล้วก็พัฒนาถ้ากับเราช่วยกันพัฒนาประเทศชาติของเราให้มันมีเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองนะคะประชาชนอ่าแล้วก็เกษตรกรทุกๆท่านก็จะอ่ามีรายได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะดาวฝากเอาไว้ด้วยนะถ้าใครที่อ่ามีความรู้เรื่องต้นไม้อะไรยังไงก็สามารถแนะนำกันได้นะคะดาวก็จะรับฟังนะคะทุกๆท่านเลยที่เอาความรู้มาให้กับเรานะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อก็ add ไลน์เบอร์นี้นะคะของทางร้านแล้วก็แจ้งทางไลน์ได้เลยหรือใครต้องการทราบรายละเอียดก็โทรเข้ามาสอบถามต่อเนื่องได้นะคะ